สวัสดีครับ ผมนัท Data Tec นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมต้น Data Tec ครับ
ต้องบอกก่อนสาเหตุที่เกิดเนี่ย ก็คือเมื่อก่อนนะครับถ้าถ้าจะรู้จักกันดีที่เขาเรียกกันว่านัทโฟกอฟเมื่อก่อนเนี่ยผมก็แข่งรถ อยู่ในวงการ drag circuit ใช่ไหมฮะ gymkhana อ่าแล้วเราก็ใช้กล่องกล่องนอกนะฮะเหมือนกันต้นก็เหมือนกัน ต้นก็เป็นอ่าคนที่เล่นแจ๊สยุคแรกๆเลย ที่รู้จักอะเกฟคอน และสมัยนั้นอะแจ๊ส จี อี จะใส่กล่องทองได้จุกจิกต้องอะไรบ้างนะฮะ
ต้องแปลงชุดคอยต้องอะไรหลายๆหลายอย่างครับ
โอ้จุกจิกก็คือเปิดพรมมา accessory เพียบ ตัวสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวผมที่ผมเจอคือ ผมใส่กล่องทองนะฮะซื้อเบิกใหม่ เอช เค แต่ถามว่าทำไมเราต้องมานั่งรอ ห้า หก เดือนบางทีถึงหนึ่งปี ต้องเอาเงินไปซื้อใบใหม่มาใส่เพื่อทำการแข่งขัน ซึ่งไม่มีกล่องรองรับณวันนั้น เป็นจุดจุดเริ่มต้นทำให้เราคิดริเริ่มที่จะทำทำกล่องดู เพราะว่าถ้าวันนั้นเราทำสำเร็จหรือมันมีกล่องไทยขึ้นมา คนไทยจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ราคาถูกจับต้องได้และ การดูแลหลังการขาย แบบคนไทยด้วยกัน เราถึงเริ่มทำทำไมต้องชื่อว่า Data Tec ก็ ตอนนั้นก็ไม่รู้จะคิดว่าอะไรนะ ก็นั่งคุยกับต้น Data มันคือตาราง Tech มันเป็นคำสรรพนามทันสมัยอนาคตอะไรเงี้ย เราก็คิดง่ายๆ การจูน เปิดหน้าคอมมาการจูนมันเป็นตารางอยู่แล้ว ตารางการจูนแล้วก็ทำให้มัน ชื่อมันตรงตัว Data Tec
ก็ ในส่วนกล่องตัวแรกนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆเราทำขึ้นมาเดือนแรกเนี่ย เราใช้กันเอง ลองใช้กันเอง ลองพัฒนาในกลุ่มเพื่อนฝูงกันก่อน
ไม่ได้จะขายอะ
ครับก็จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะขาย
ลอง
ก็ลองใส่รถเพื่อนใส่รถฝูงกันมาเรื่อยๆ ใส่แล้วมันเห็นผล มันใช้งานได้จริง คือมันตอบสนองความต้องการของรถบ้านเราได้ได้ได้ค่อนข้างที่จะลงตัว ก็เริ่มพัฒนาพัฒนากันมาเรื่อยๆ
สาเหตุที่ Data Tec ออกมาแล้วมันติดตลาดเลยก็ เป็นเพราะหลายๆอย่างเพราะทั้ง option กล่องปุ้งปั้ง backfire เป็นอะไรที่วัยรุ่นชอบเป็นอะไรที่แล้วก็เรื่องราคาเป็นอะไรที่เด็กวัยรุ่นสามารถจับต้องได้แล้วสามารถเค้นเค้นแรงม้าเค้นอ่าเขาเรียก คุณภาพได้ไม่แพ้กล่องนอกแต่ราคาไทยๆ และเรื่องการดูแลหลังการขายที่เราดูแลอย่างเต็มที่อย่างลูกค้ามามีปัญหาเราดูแลให้ตลอดและกล่องรับประกันอีกห้าปีเต็ม นี่แหละครับที่ Data Tec เรา โดนใจคนไทยด้วย
ครับผมในส่วนของการพัฒนาผมว่าเรามาไกลเกินคำว่าพัฒนาแล้วพี่ หมายความว่า จากกล่องตัวแรกมาเทียบกับกล่องปัจจุบันเนี่ยครับโอ้โหมันห่างกันมากเลยพี่ มันห่างกันแบบ พลิกเลยอะแล้วรถทุกวันนี้มันมีเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่าง ในการบล็อกลิ้นบล็อกคันเร่งการเซ็นเซอร์ต่างๆ ออกเยอะมาก ถ้ากล่องตอนนั้นมาใส่รถสมัยนี้ เรียกว่า ตามรถไม่ทันแล้วครับ คือรถเขาฉลาดขึ้น ถ้ากล่องเราอยู่ที่เดิมเราก็หยุด กล่องเราเดินตามเดินตามเดินตามรถทุกวันนี้จนแทบจะเดินนำแล้วด้วย
คือว่าง่ายๆเลยละเราเราไม่เคยหยุดพัฒนา
เรื่องนี้
ถ้าโลกยังหมุนเราสัญญาเราก็จะไม่หยุดพัฒนาเราจะพัฒนาต่อเนื่องให้ดียิ่งขึ้นขึ้นขึ้นไป นะฮะ สำหรับตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยครับตอนนี้เราแบ่งออกเป็นสามจำพวกนะฮะสามประเภทสามประเภทของรถดีกว่าก็เป็นรถประเภทเบนซิน ดีเซลแล้วก็เบนซินเล็กคืออะไร จักรยานยนต์ครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำกับเรื่องกับรถสี่ล้อก่อนเบนซินสี่ล้อตัวที่ติดตลาดอยู่ตอนนี้ของเราคือตัวนี้เจ้า Data Tec Extreme Standalone ก็คือเป็นกล่องที่ Full Option ที่สุดของตอนนี้เป็นเป็นตัวเวอร์ชัน Standalone ก็คือการทำงานแบบ Standalone ก็คือสำหรับโหมดนี้จำเป็นสำหรับรถแข่งหรือรถบ้านที่ต้องการประสิทธิภาพสูงๆนะฮะความละเอียดความอะไรทุกอย่างตัวนี้ค่อนข้างละเอียดที่สุดของตอนเรา และเราก็กำลังจะพัฒนาต่อเนื่องให้มันดีกว่านี้แล้วก็ในเรื่องของรถบางบางรุ่นที่มันฉลาดอย่างยกตัวอย่างอย่าง Civic เอฟ ดี Jazz จี เค ที่โดนพันธนาการด้วยการปิดลิ้นนะฮะ จะต้องใช้เจ้าตัวนี้ คู่กับ ออปชันตัวนี้คือ Drive by Wire ตัวคุมลิ้นนะฮะเราถึงจะทำให้รถอ่า Civic เอฟ บี หรือ Jazz จี เค หรือ บี โอ อ่ามันได้แสดงประสิทธิภาพได้อย่างเต็มร้อยเต็มที่ที่เครื่องยนต์ทำงาน standard ทำงานได้นะครับอันนี้อันนี้คือของ Standalone และอีกตัวหนึ่งเป็นน้องใหม่เพิ่งมาฮะเป็นเจ้าอะตอม อะตอมตัวนี้ถามว่าออกมาเนื่องจากอะไรเรามองดูว่าเศรษฐกิจบ้านเราตอนนี้สถานการณ์มันค่อนข้างจะแย่บางคนเนี่ยเราบางคนบางคนอาจจะมีบางคนอาจจะไม่มีเราทำตรงนี้ออกมาเพื่อที่จะให้เด็กบางกลุ่มหรือลูกค้าบางกลุ่มที่งบน้อยที่อยากจะสัมผัสหรืออยากจะทำให้รถตัวเองเป็น performance มีประสิทธิภาพกับเครื่องยนต์ดีขึ้นอัตราเร่งดีขึ้นเปลี่ยนน้ำมันไปใช้น้ำมันทางเลือก อี แปดสิบห้า อี ยี่สิบ ที่รถบางรุ่นที่ทำไม่ได้เจ้าตัวนี้สามารถช่วยท่านได้เป็น Data Tec Atom ซึ่งราคาจะถูกกว่า Standalone ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งครับตัวนี้ก็เลยจะค่อนข้างมาแรงหน่อยสำหรับลูกค้ากลุ่มกลุ่มกลุ่มตลาดตลาดล่างตลาดกลางแล้วก็มาถึงอีกตัวหนึ่งที่บอกว่าเป็นสองล้อเหมือนกันสองล้อเล็กเป็น Data Tec Junior ตัวนี้เราทำเป็นของมอเตอร์ไซค์หนึ่งสูบและสองสูบนะครับตอนนี้ตอนนี้ใส่ได้แน่นอนก็ทดสอบกับรถของทีมทีมทีมจาก Data Tec Thailand แม้กระทั่ง พี ซี เอ็กซ์ รถหัวฉีดรถแข่งเราก็ลองดูแล้วไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องการเรื่องการทำงานเสถียรนะครับอันนี้เป็นเรื่องของมอเตอร์ไซค์ตัวนี้เดี๋ยวก็ตอนนี้กำลังแก้ไขอัปเดตและแก้ไขเวอร์ชันใหม่ก็คือเราจะทำเป็น stand เพราะตอนนี้มันเป็นอยู่ในโหมด piggyback อยู่เราทำเป็น stand สำหรับโหมดรถแข่งอย่างเต็มร้อยเพราะตอนนี้เราเราหยุดการผลิตเพื่ออัปเดตเป็น stand อยู่ครับแล้วก็มาถึงเจ้าฝั่งดีเซลฝั่งดีเซลก็เหมือนกันเราจะมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ตัว ตัวนี้ก็จะเป็น Data Tec Common Rail ก็ว่าง่ายๆเลยมันก็จะเหมือน Data Tec Stand นะฮะมันมันคือเป็นดีเซลแต่เป็น stand alone คุมทุกอย่างทุกอย่างอยู่ในตัวนะฮะถ้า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 เป็นถ้าเป็นสาวกดีเซลการการเข้ามาเล่นดีเซลจะต้องต้องรู้แล้วว่าเฮ้ยจะเล่นดีเซลจะต้องใส่กล่องอะไรอันดับแรกเลยดันให้แรงดันมันเต็มรางเพื่อที่จะมาสั่งสั่งการทำงานไปยังหัวฉีดนะฮะแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงเทอร์โบนะฮะแล้วก็ต่อเนื่องได้ยกยกหัวฉีดเพิ่มประสิทธิภาพในการสั่งยกสั่งจ่ายเพิ่มเติมฮะจากตัวนั้นก็จะเป็นตัวนี้ก็คือเป็นกล่องรวมเป็น standalone ตัวนี้จะค่อนข้างละเอียดหลายๆอย่างเรื่องสำหรับเหมาะสำหรับรถแข่งและรถรถบ้านที่อยากให้มีเครื่องยนต์มีประสิทธิภาพสูงแล้วก็มาถึงมามาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Data Tec D Plus นะฮะตัวนี้เป็นตัวยกหัวฉีดเป็นตัวแยกสำหรับลูกค้าที่งบน้อยต้องการใส่แยกนะฮะก็จะเป็นตัวนี้ใส่ตัวนี้ก่อนแล้วก็ไปใส่ยกนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่ง เป็น Data Tec เค ดี ตัวนี้จะเป็นรถจำเพาะประเภท เค ดี จะเป็นพวก Toyota เครื่อง เค ดี จะไม่เหมือนชาวบ้านกันนะเป็นของของชาวดีเซลจะรู้กันดีนะครับนี่คือผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่ตอนนี้แล้วก็อย่างด้านหน้าเนี่ยที่เห็นอีกมี camshaft มีก้านสูบมีลูกสูบมีลิ้นตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังพัฒนาและอนาคตอาจจะมีวางขายเป็นของแบรนด์ Data Tec เราเองตอนนี้อยู่ในช่วงการพัฒนาลองใช้เราเองอยู่เรายังไม่ผลิตออกขายเรา custom ขึ้นมาเองนี่คือส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ของเราครับ
สำหรับตรงนี้นะครับ ซึ่งผมกับพี่นัทก็ดูแลอยู่เป็น Data Tec Shop Thailand ก็เรามีบริการในเรื่องของการ modify เครื่องยนต์ accessory ต่างๆ พวกน้ำมันเครื่องท่อไอเสียอะไรพวกนี้เราก็มีบริการครับ
พูดง่ายว่าก็ก็เกือบเกือบครบเต็มระบบอะครับยกเว้นงานตัวถังงานสีทางเราจะไม่ได้มีแต่ว่าเราจะมีอู่ในเครือในในในการส่งพวกนี้ครับแต่ว่าพูดง่ายๆเลยว่าออกมาหาเราป้ายแดงถ้าต้องการเป็นรถแข่งต้องการเป็นรถบ้านที่มีประสิทธิภาพสูงเราสามารถทำให้ท่านได้เรามีครบจบที่นี่ตั้งแต่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องยันยกเครื่องยกเกียร์ยันประกอบเครื่องยัน custom อะไรต่างในเครื่องเราทำให้ท่านได้ตอนนี้ทางทางเมืองไทยอ่ะผมจะดูแลอยู่เรื่องการตลาดเรื่องการหลายๆอย่างรายละเอียดในเมืองไทยแต่ส่วนต่างประเทศเนี่ยจะเป็นต้นดูแลอยู่สิงคโปร์มาเลอินโดนีเซียฮ่องกงเพราะว่าตอนนี้ที่บูมที่สุดคือฮ่องกงฮ่องกงเนี่ยอ่าเรียกง่ายๆเลยว่าดีเซลครึ่งเกาะนะครึ่งเกาะเลยว่าได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราทั้งเบนซินและดีเซลครึ่งเกาะ
เรา
ครึ่งเกาะนะต้องบอกครึ่งเกาะใช้เยอะมาก
เราเจ้าแรกเลยคนไทยเจ้า
เราเป็นเจ้าแรกที่เข้าไปบุกเบิกในในเกาะฮ่องกงรถซิ่งกลุ่มใหญ่ๆตอนนี้ก็เป็นสาวก Data Tec เราทั้งเบนซินทั้งดีเซลแล้วก็ตอนนี้ก็คือไปถึงเรียกง่ายๆเลยว่าเป็นประเทศที่ไม่น่าจะไปออสเตรเลียเป็นประเทศเมืองผลิตกล่องแบรนด์ดังๆโมเทคฮาวเทคต่างๆเราก็มี dealer เราไปไปไปติดตั้งให้คนไทยอยู่ที่นู่นเพราะว่าที่นู่นกล่องไม่แพงไม่ถูกถึงจะเป็นประเทศผลิตแต่แพงแพงโคตรใช่ไหมฮะก็เป็นอีกทางเลือกให้คนไทยในออสเตรเลียได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราครับแล้วเราก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆจากลูกค้าที่ที่เราได้รับกลับมาก็ค่อนข้าง happy ทั้งเรื่องคุณภาพทั้งเรื่องราคาทั้งเรื่องการดูแลหลังการขายว่าง่ายๆโดยรวมลูกค้า happy มันมันมันคุ้มกับเงินที่เขาเสีย
ก็สำหรับ Data Tech Shop Thailand เราตั้งอยู่ที่ริมถนนเกษตรนวมินทร์ ต่อหม้อที่ แปดสิบ นะครับ ติดถนนเลยนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ดูได้ในเพจนะฮะ Data Tech Thailand นะฮะ แล้วก็หรือหรือถ้าสนใจติดต่อสอบถามก็ดูใน Facebook ของผมฉัตรยศกรศิริภักดิ์เมธากุล แล้วก็ Facebook ต้น Project d a c นะฮะ แล้วก็หรือว่าถ้าอยากจะเข้ามาอยากโทรโดยตรงเลยก็มีสองเบอร์ เบอร์ต้นเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดสี่ ครับ หนึ่งสามสาม เก้าสามหนึ่งหนึ่ง ครับ
ส่วนเบอร์ผม ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ครับ เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าไม่หลับ ก็สำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่ติดตามและคอยให้กำลังใจอยู่นะครับ ก็และถ้าสนใจติดต่อติดตั้งหรืออยากรู้ว่า Data Tec มีที่ไหนอะไรยังไงนะฮะ ลองดูได้ในเดี๋ยวเราจะลงให้ในทั้งเพจหลัก แล้วก็ตามนิตยสารมันจะมีแจ้งอยู่แล้วว่าเราจะมี dealer อยู่ทั่วประเทศนะฮะสำหรับอันนี้คือในประเทศไทยเนี่ยบอกได้เลยว่าทั่วประเทศประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเจ้านะฮะ dealer ตอนนี้ที่มีอยู่ นะฮะสำหรับเดี๋ยวนอกประเทศเดี๋ยวให้น้องต้น เขาแจ้งว่ามีที่ไหนบ้างอะไรยังไง
ครับผมก็ในส่วนของต่างประเทศนะครับฮ่องกงมาเลเซียอินโดนีเซียแล้วก็ออสเตรเลียนะครับก็ตรงนี้ก็ ติดต่อได้ตามในแฟนเพจเลยถ้าถ้าถ้ามีคนไทยที่อยู่ตามต่างประเทศต่างๆ ครับผม
มีการสอนมีการอบรมครับทางเรา ถ้าในในการในการเป็น dealer เนี่ยเราจะไม่มีค่าใช้จ่ายในการอบรมการสอน เราจะมีแค่ทุนว่า dealer อบรมเป็นแล้วก็ ซื้อกล่อง ในราคาทุนเพื่อเอาไปจำหน่ายให้ลูกค้าแค่นั้นนะฮะเราจะอบรมจนกว่าท่านจะเป็น ถ้าท่านไม่เป็นเราก็ไม่ปล่อยท่านกลับบ้านเราสัญญา นะฮะ ฝากถึงพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับที่คอยให้กำลังใจคอยเป็นกำลังใจให้ Data Tec เราทั้งเรื่องรถแข่งทั้งเรื่องงานแข่งแล้วก็ทั้งเรื่องผลิตภัณฑ์เราสัญญาว่าเราจะพัฒนาเราจะไม่หยุดพัฒนาเราจะพัฒนาให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้นะฮะ